หลายคนเชื่อว่า การไหว้บรรพบุรุษคือการแสดงความกตัญญู การเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นกับคนตาย แต่ถ้าวันหนึ่ง คุณค้นพบว่าสิ่งที่คุณไหว้มาตลอดชีวิต ไม่ใช่บรรพบุรุษเลย แต่เป็นสิ่งอื่นที่แฝงตัวเข้ามา และค่อยๆกัดกินทุกคนในตระกูล คุณจะทำอย่างไร นี่คือเรื่องจริงของภูมิ ช่างภาพฟรีแลนซ์ที่ตกลงไปเที่ยวบ้านเกิดของแฟนสาวครั้งแรก จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน และได้พบกับความจริงที่สยดสยองยิ่งกว่าหนังผีทุกเรื่องที่เคยดู เดือนเมษายน 2565 ภูมิขับรถกระบะโตโยต้าคันเก่าของพ่อ บรรทุกของฝากเต็มท้ายรถ มุ่งหน้าสู่บ้านของอ้อม แฟนสาวที่คบกันมา 2 ปี นี่เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้พบครอบครัวของเธออย่างเป็นทางการ แต่สิ่งแปลกประหลาดเริ่มต้นก่อนที่เขาจะถึงหมู่บ้านเสียอีก ช่วงบ่าย 3 โมง ท้องฟ้ายังสว่างไสว ภูมิขับรถผ่านทางโค้งเลียบภูเขา ทันใดนั้น เขารู้สึกได้ว่าท้ายรถหนักผิดปกติ เหมือนมีคนกระโดดขึ้นมาข้างหลัง เขาแวบมองกระจกมองหลัง แต่ไม่มีอะไร นอกจากกระสอบข้าวกับลังน้ำอัดลม เหนื่อยมากหรือเปล่า เขาคิดในใจ แล้วขับรถต่อไป แต่ความรู้สึกหนักนั่นไม่ได้หายไป มันติดตัวรถไปตลอดทาง เหมือนมีบางสิ่งกำลังซ่อนตัวอยู่ข้างหลัง เมื่อสว่างเริ่มมืดลง ภูมิเข้าสู่เส้นทางที่ไม่มีไฟฟ้าส่องทาง เสียงวิทยุเริ่มแหบ เสียงรบกวนดังขึ้นจนเขาต้องปิดไปเลย ในความมืดนั้น เขาเหลือบไปมองกระจกมองหลังอีกครั้ง แล้วเขาก็เห็นมัน ดวงตาสีแดงฉานลอยอยู่เบื้องหลังท้ายรถ ไม่ใช่คู่เดียว แต่เป็นหลายคู่ จับจ้องมาที่เขาอย่างไม่กระพริบ ภูมิเหยียบเบรกกะทันหัน หัวใจเต้นแรง รถหยุดกลางทาง เขาลงมามองท้ายรถ ไม่มีอะไรเลย แต่เขารู้ว่ามันตามมาด้วย
เมื่อถึงบ้านของอ้อม ภูมิตกตะลึงกับบ้านไม้ทรงไทยหลังใหญ่ ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งนา แม้จะเก่าแก่ แต่ดูมีราคา มีรั้วไม้สักแท้ล้อมรอบ บ้านนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยทวดของหนู อ้อมบอกเขาอย่างภาคภูมิใจ ไม้ทุกท่อนล้วนค่า พ่อบอกว่าไม่มีเงินซื้อใหม่หรอก แต่สิ่งที่ภูมิสังเกตเห็นคือ บรรยากาศของบ้านหลังนี้ หนักอึ้งแปลกๆ ทุกคนในบ้านพูดจาเบาๆ ไม่ค่อยพูดดัง ทุกย่างก้าวช้าๆ ระมัดระวัง เหมือนกลัวจะปลุกอะไรบางอย่างขึ้นมา คืนแรกที่ภูมินอนที่บ้านนี้ เขานอนในห้องชั้นสอง ข้างทางเดินยาว ตรงข้ามกับห้องของอ้อม และน้องชายชื่อแบงค์ ตอน 2 ทุ่มครึ่ง เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไปมาข้างนอก เสียงพื้นไม้แผ่นเก่าดังเอียดอาร์ต แต่เขาไม่ได้ลุกขึ้นไปดู แค่คิดว่าคงเป็นพ่อหรือแม่ของอ้อม แต่พอตี 3เสียงฝีเท้ายังไม่หยุด ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงเดินปกติ มันเป็นเสียงลากขา เสียงหนึ่งเท้าเหยียบหนัก อีกข้างลากไถลไปบนพื้นไม้ ช้ามาก และมีจังหวะ ภูมิลุกขึ้นนั่ง หัวใจเต้นตุบๆ เขาค่อยๆเปิดประตู แล้วแอบมองออกไป แสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างเก่าๆส่องเข้ามาในทางเดิน เขาเห็นเงาร่างผอมสูงคนหนึ่งกำลังเดินไปมาในทางเดิน ขาข้างหนึ่งลากอยู่ เดินช้ามาก เหมือนกำลังหาอะไรบางอย่าง ภูมิจ้องไปอย่างตัวสั่น แล้วร่างนั้นก็หันมาทางเขา ไม่มีใบหน้า แค่ความมืดเปล่าๆภูมิกลั้นหายใจ จับลูกบิดประตูแน่น ก่อนที่เสียงกระซิบจะดังขึ้นจากด้านหลัง พี่ยังไม่หลับหรอกครับ เขาสะดุ้งจนเกือบจะร้องออกมา หันไปเห็นแบงค์น้องชายของอ้อมกำลังยืนอยู่ข้างหลังอย่างเงียบงัน มันมีคนอยู่ข้างนอก ภูมิกระซิบ แบงค์ทำสีหน้าเฉยๆ ก่อนจะยกนิ้วขึ้นแตะริมฝีปาก ห้ามพูด แล้วเดินกลับห้องตัวเองไป เหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ ภูมิไม่กล้าออกไปข้างนอกอีก เขานอนหลับไม่ลง ตาเบิกจ้องเพ้อฝัน จนกระทั่งฟ้าสาง
เช้าวันรุ่งขึ้น ครอบครัวของอ้อม เตรียมทำพิธีไหว้บรรพบุรุษประจำปี โต๊ะหมู่บูชาถูกตั้งไว้กลางห้องโถง มีรูปถ่ายขาวดำของคนหลายคน ส่วนใหญ่เป็นคนชราที่ดูเคร่งขรึม แต่สิ่งที่แปลกคือ มีรูปถ่ายของคนที่ดูอายุยังน้อย วางรวมอยู่ด้วย นิกใครครับ ภูมิชี้ไปที่รูปหนุ่มสาวคนหนึ่งที่ดูอายุไม่เกิน 30 ลุงของหนูครับ อ้อมตอบเบาๆ เสียตอนอายุยังน้อย เสียยังไง อ้อมไม่ตอบ หันหน้าหนีไป พิธีไหว้เริ่มขึ้น ด้วยการจุดธูปเทียน พ่อของอ้อมเป็นคนนำสวดบทภาวนา บรรยากาศเงียบสนิท มีแต่เสียงธูปไหม้ แต่ภูมิ เขารู้สึกไม่ถูก เขามองไปรอบๆบ้าน แล้วก็สังเกตเห็นว่า เงาของทุกคนในห้องไม่ตรงกับตัวจริง เงาบางอันยาวผิดธรรมชาติ บางอันมีแขนมากกว่าสองข้าง และที่แย่ที่สุดคือ มีเงาที่ไม่มีเจ้าของ มันยืนนิ่งอยู่ข้างหลังโต๊ะหมู่บูชา จับจ้องมาที่ภูมิ ภูมิรู้สึกหนาวสะท้านไปทั้งตัว เขาพยายามกระซิบบอกอ้อม แต่อ้อมแค่บีบมือเขาแล้วเขย่าหน้าเบาๆให้เงียบ หลังจากพิธีเสร็จ ภูมิสังเกตว่า ย่าของอ้อม คนที่อายุ 90 กว่าแล้วกำลังนั่งจ้องมองเขาอยู่ตลอด ตอนที่เขาเข้าไปไหว้ลา ย่าพูดขึ้นด้วยเสียงแหบแห้ง หลานมาอีกที อย่าลืมซื้อเนื้อดิบๆ มาฝากย่านะ ย่าชอบกินสดๆ ดีกว่า ภูมิสะดุ้ง เพราะน้ำเสียงของย่าไม่เหมือนคนแก่เลย มันห้าวแกร่ง ทุ้มต่ำ เหมือนเสียงของผู้ชายวัยกลางคน ย่าพูดเล่นค่ะ ย่าท่านแก่แล้วพูดไม่รู้เรื่องบ้างค่ะ แต่ภูมิรู้ดี สิ่งที่เขาได้ยินไม่ใช่คำพูดของคนแก่คนเดียว คืนนั้น ภูมิหิวน้ำตอนตี 2เขาแอบลงมาชั้นล่างไปที่ห้องครัว ทันทีที่เขาเปิดไฟ เขาก็เห็นภาพที่น่าสยดสยองที่สุดในชีวิต ย่าของอ้อมกำลังยืนอยู่หน้าโต๊ะไหว้ คนแก่ที่ควรเดินไม่ได้ บัดนี้กลับยืนตัวตรง มือทั้งสองข้างกำโต๊ะไว้แน่น แล้วเอาหน้าก้มลงไปที่ของเซ่นไหว้ แล้วภูมิก็เห็นมัน ลิ้นของย่าโผล่ออกมา ยาวผิดปกติ อาจยาวเกิน 30 เซนติเมตร สีดำคล้ำกำลังเลียของเซ่นไหว้อย่างตะกละตะกาม เสียงลิ้นเลียดังอึกทึกในความเงียบงัน ภูมิตัวแข็งทื่อ หายใจไม่ออก ทันใดนั้นย่าก็หยุดเคลื่อนไหว แล้วหันหัวกลับมาทางเขา แบบหักคอ 180 องศา โดยที่ตัวไม่ขยับ ดวงตาสองข้างเปล่งแสงสีแดงในความมืด ปากยังอ้าอยู่ ลิ้นยาวห้อยลงมา เห็นแล้วสินะ ลูกหลาน มันพูดด้วยเสียงหลายเสียงซ้อนกัน ภูมิถอยหลังจนชนฝาผนัง ก่อนที่แสงไฟจะดับลงเอง เขาวิ่งหนีขึ้นห้องนอนด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ใจเต้นแทบระเบิด
รุ่งเช้า ภูมิบอกอ้อมทุกอย่าง ตอนแรกอ้อมปฏิเสธ บอกว่าเขาแค่ฝันร้าย แต่เมื่อภูมิยืนกรานว่าจะกลับบ้าน อ้อมจึงยอมบอกความจริงด้วยน้ำตาไหล บ้านของหนูไม่ได้ไหว้บรรพบุรุษจริงๆนะคะ พี่ภูมิ แล้วไหว้อะไร ผีที่ทวดของหนูเชิญเข้ามา อ้อมเล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน ทวดของเธอที่ชื่อแก้วตา เป็นหญิงสาวที่หลงรักชายหนุ่มคนหนึ่งอย่างบ้าคลั่ง แต่ชายคนนั้นไม่สนใจเธอ เลยจะแต่งงานกับคนอื่น ด้วยความหมกมุ่น ทวดแก้วตาจึงไปที่ศาลร้างริมทางสามแยก ในคืนวันเพ็ญเดือนเจ็ด เธอได้ภาวนาด้วยความสิ้นหวังว่า ขอแค่ให้เขามารักฉัน แลกด้วยอะไรก็ยอม และความปรารถนานั้นก็เป็นจริง แต่ในราคาที่แสนสูง
หลังจากอธิษฐานไม่กี่วัน ชายหนุ่มคนนั้นเลิกกับคนรัก แล้วมาขอแต่งงานกับทวดแก้วตาจริงๆ ทุกอย่างราบรื่น พวกเขาแต่งงานกัน มีเงินทองไหลมาเทมา มีบ้านมีรถ แต่แล้ว สิ่งที่เธอขอพรก็มาทวงคืน ไม่นานหลังแต่งงาน เธอเริ่มฝันว่า มีผู้คนแต่งกายขาดรุงรัง หน้าตาน่ากลัว เดินเข้ามาในฝัน พวกเขาบอกว่า เจ้าขอพรจากเรา ตอนนี้เราต้องการที่อยู่ เจ้าต้องให้เรามีที่พักพิง ทวดแก้วตาปฏิเสธ บอกว่าไม่ได้ตกลงอะไรแบบนั้น แต่แล้วภายใน1 เดือน สามีของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอย่างปริศนา หลังจากนั้นเธอตั้งครรภ์แต่ลูกในท้องคลอดออกมาเป็นศพ เธอกลัวมาก ยอมทำตามที่ผีเหล่านั้นบอก เธอสร้างบ้านหลังใหม่ ด้วยไม้จากเมรุเก่าที่ผีบอกให้หามา และเธอต้องให้หนึ่งคนในตระกูลทุกรุ่น กลายเป็นร่างทรงของผีเหล่านั้น นั่นคือเหตุผลที่ทำไมคนในครอบครัวนี้เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ทำไมย่าของอ้อมพูดจาแปลกๆ ทำไมบ้านหลังนี้เป็นดงผี ไม่ใช่บ้าน
ภูมิและอ้อมตัดสินใจไปหาหมอผีที่มีชื่อเสียง ท่านเป็นพระอาจารย์ที่เคยช่วยคนหลายครอบครัวแล้ว หลังจากฟังเรื่องราว ท่านพูดขึ้นอย่างหนักแน่น ทางเดียวที่จะหลุดพ้น คือรื้อบ้านหลังนั้นทิ้งไป
ทำไมครับ เพราะบ้านหลังนั้นไม่ใช่บ้าน มันคือกรงขังวิญญาณ ผีเหล่านั้นถูกล่ามโซ่ไว้กับไม้ทุกท่อน พวกมันไม่สามารถไปไหนได้ จึงต้องกัดกินครอบครัวของเจ้าไปทีละคน พระอาจารย์ให้แนวทางชัดเจน รื้อบ้านทั้งหลัง แยกไม้ทุกท่อนออกจากกัน ถวายไม้ให้วัด เพื่อให้พระสงฆ์ทำพิธีปลดเปลื้อง สวดถอนที่ดิน ชำระล้างพลังงานลบทิ้ง ไม่สร้างบ้านใหม่บนพื้นที่เดิม ครอบครัวของอ้อมไม่อยากทำตาม เพราะบ้านหลังนั้นราคาแพง เป็นมรดกตกทอด แต่ในคืนเดียวกัน ย่าของอ้อมเสียชีวิตแบบปริศนา ตอนเช้าพบว่าท่านนอนตายบนเตียง ใบหน้าบิดเบี้ยว ปากอ้าค้าง ลิ้นโผล่ออกมายาวเหยียด นั่นคือจุดเปลี่ยน ครอบครัวยอมรื้อบ้าน
วันที่รื้อบ้าน บรรยากาศหนักอึ้ง ช่างที่มารื้อบ้านหลายคนบอกว่า ไม้ทุกท่อนหนักผิดปกติ บางท่อนมีกลิ่นเหม็นคาว แม้จะเก็บมานานหลายสิบปี และที่แย่ที่สุดคือ ตอนเลื่อยไม้ มีเสียงร้องดังออกมาจากไม้ เสียงคร่ำครวญ เสียงกรีดร้อง เสียงสิ่งที่ไม่ใช่คน ช่างหลายคนขอหยุดงาน บอกว่าไม่กล้าทำต่อ สุดท้ายต้องให้พระอาจารย์มาทำพิธีสวดคาถาคุ้มครองตลอดการรื้อถอน และเมื่อรื้อไม้ท่อนสุดท้ายออกมา พวกเขาพบกะโหลกศีรษะมนุษย์ฝังอยู่ใต้เสาหลักบ้าน พระอาจารย์บอกว่านี่คือเสาเอกที่ผีบอกให้ทวดแก้วตาฝังไว้ เพื่อล็อกพลังงานไว้ตลอดกาล